โอ้ลมคักเลยมื้อนี้ พอดีนอนเพทุกคนเพก็บ่หลาย มาลินไม้กลับก็มีเด้อทุกคนนะ กราบทักทายสบายดีนะทุกคนวันนี้ก็มาหน้าคือเก้านะ มา เกี่ยวข้าวคือเก้าทุกคนข้าวยังมีแล้วนะเกี่ยวมื้อบ้านนี่ก็มีแล้วซ้ำวันนี้ก็สิมาเกี่ยวต่อนะเอาก็มาสวยๆได้วันนี้เนี่ยมา เอา ไปเลยเอาเครื่องกินมาเฮ้ยเขากินแล้วก็ มา อยู่สีข้าวได้เมื่อเช้านี้ทุกคนพอดีข้าวจังมาสวยวันนี้กะ สีข้าวทุกคนเอาข้าวไปสีเอาข้าวห้องสีนะหากันแล้ว พอดีแปดเก้าโมงแล้วเดี๋ยวนี้กะแปดโมงปลายนะ พอดีมาแล้วก็ลงสีลงไปเกี่ยวข้าวน้ำเขาเลย เอาอันนี้ไปให้เขากินเลย เอาปลาทุกคนเลยนะ ปลาบืนทุกคน ทุกคนนะปลาคอน้อยบืนนะนะ แถวนี้แบบมันน้ำแห้งหมดเลยทั้งเตอร์นะแต่ปลาสีบืนขึ้นเทิง นะ หนองบ้าผู้ไทยเพิ่นได้ปลาหลายเลยแถวนี้ทุกคน หนองบ้าผู้ไทยเพิ่นเนี่ย นานพัก เพิ่นก็ ข้าวเพิ่นก็งามงามเลยนี่ทุกคนเลย ข้าวบ้าผู้ไทยเพิ่นเนี่ยตัวนี้นะ นี่ ท่านได้แก้คักนะทุกคนเลยมันอุดมสมบูรณ์แถวนี้มันก็เลยข้าวก็น่านแห้วน่าน แก่นะมันนำเพียงพ่อไว้แล้วก็ทุกคนมันสมดุลนะดินสมดุล ข้าวเพิ่นก็งามขนาดเลย ไปเพิ่นนี่ฮะ ฮะ โอ้ยแม่นนั่น มาถ้ากินต้มไก่นะพ่อกูจักแล้วนี่นะ ภูมิใช่ใช่แล้วใช่ไหม ฮะ พอกำลังเฮ็ดกินทา เขาเจ้านะ เฮ็ดกินนี่เลย ให้เรากิน ฮะ
โอ้ย
เออพอพอสีก้อยชิ้นควายเอาเมื่อวานนี้ทุกคนเลย ก้อยชีแล้วมื้อนี้นะ
ปีแรกผู้เฒ่า
ซีนกะซีนควายเท่าทุกคนเลยมันกะ โมเยอะโอเคไปเลยแต่กะ อันจุบน้ำฮ้อนเรียบร้อยนะจุบน้ำฮ้อน ให้ซีนมันมานแล้วก็เอามาก้อยนะ สีซีมันก่อน อืม หยาบลิ้น กินข้าว อืมโต พอดี นอนเพทุกคนเพก็บ่หลายนะเพมันหมดก่อน ก้อยนอนเพนะ อืมโต พอเป็นเซฟได้มันนี้นะ ก้อยนอนเพลียอีกแล้วทุกคน พี่น้อยสิลงเกี่ยวข้าวนะครับกะเฮาปั้นข้าวก่อนจริงหน่อยนะ โอ้ทุกคนในสามีไส้กะเป็นไข้อีแล้วได้นี่น้ำยาบ่ล้านนะ ฮะ น้ำยาบ่ตัวนั้น
อันนี้น้ำยา
เมื่อโกดเบิ่งเมื่อคืนนี้ผลโตดออกมาว่าเป็นไข้ยุงสามีไส้ทุกคนไข้แบบมันเย็นเย็นพอด้ามแล้วผัดเป็นอีเย็นพอด้ามแล้วผัดเป็นอี สบายดีดูมันนี้นะพี่เลือผัด
สบายดีมื้อนี้ฮากามาหน้า
มีมีที่ไข้ขึ้นนี้บ่
บอ
เย็นละ
อืม
เย็นและยานซักยาเมื่อวานนี้นอนมืดมือทุกคนในนอนแล้วเมื่อเมื่อมื้อแรกนะเอาไปซักยาไปโกดเบิ่งผัด เป็นไข้ยุงนะสามีไส้เป็นไข้ยุง บ่ภูมิสบายดี
สบายดีมื้อนี้ฮากามาหน้า
พี่เหลือเนี่ยนะ
อยากกระติ้ว
โบนะตัวนั้นนะ
มา
เฮาปิ้งกันเซ
บ่ได้
เบิ่งปีบคอมันก่อนนะ
อืม
มาเพิ่นเลือกเป็นเลยนะ
อืม
เพื่อฉันนะนะ มาแต่สิเลอ ฮะ
อ่า
บอกนะแม่ซื้อในเลอ สาวพี่เลยนะ เป็นเพื่อหูนะ ฮะ <laughs> โอ้ มาน้อยบ่พุ่มนะโอ้ยนอนมาขี้ค้านอันนี้นะ เห็นมาผ่านพุ่มปิ้งกันเส
ได้ หมามันง่ายมันพลาดแล้ว
โอ้ สามีไส้กะ เอา โอเค กินข้าวอิ่มทุกคนเลยสิลงไปเก็บข้าวได้บัดนี้กะ ให้พอเพิ่นเฮ็ดกินท่ามื้อนี้นะพอเพิ่นว่างนะ เมื่อวานนี้ล่ะพอไปปาดสีควายน้ำเขาแล้วก็เลย บ่ว่างเฮาก็เลยเฮ็ดกินแทนมื้อนี้มีเพิ่นมาเฮ็ดกินแทนละ เฮาก็สิลงไปเก็บข้าวซอย น้ำน้องแล้วก็ซอยเพิ่นที่เพิ่นมา อันเกี่ยวน้ำให้มันแล้วไวทุกคนเลยเอาน้ำเย็นๆลงไปให้เขาเจ้ากินพร้อม โอ้ โอ้มันนี้คนเกี่ยวหลายเด้อทุกคนนะ ทางเงินคอยลงไปทางเตอร์ผู้กะคือสีขาวจ้างนะ ผู้แบบเป็น กรุ๊ปเป็นข่าวสลานอยู่ทางเตอร์ผู้แห่งหลายนะ มันนี้มือยามยามดีเด้อทุกคนมือคำมัน อันเรียกว่ามือคำหนึ่งนะแล้วก็ทุกคนเลย คน เลือกที่จะลง ให้ลงหน้าก็หลายเกี่ยวข้าวมันเป็นมืองามวันแล้วก็ทุกคนเลย เขาเจ้าก็เลย ลงเกี่ยวข้าวลงไปเลยกะ เลอะเอาที่มืองามๆนี่แหละสุดหลายนี่ทุกคนเลย โอ้บ่บ่ผู้ไทยก็กำลังบุกเบิกนะ โอ้หากมา เอาข้าวไปสีแม่ตื่นสายนะ <laughs> โอ้มาได้มาได้ตำลังเราได้ โอ้ได้หลายคนอยู่ทุกคนลื่นเมื่อวานนี้ได้ เมื่อวานนี้เรา ได้หกเจ็ดคนนะ โอ้ อ๋อต้องเขาหักก็ได้ไฮนึงนะทุกคนไฮนี้แหละ ไฮนี้ง่ายได้ โอ้เกี่ยวข้าวคือเก้าพี่น้องเอ้ย โอ้ทุกคนเนี่ย เขาก็เกี่ยวตาเช้าเลยเด้ หักก็ได้ไฮนึง สุดยอดอยู่ โอ้บรรยากาศดีมันนี้ทุกคนนี่ ลมโหยๆนะ เดี๋ยวสิเอาน้ำแข็งใส่ถังให้เขาเจ้าก่อน เต็มบ่ไรฮานซิเลอร์น้ำก้อนนะเปื่อยหมดแล้ว เอาท่อลงรถนี้ก็หันคันจ้งไว้ถุงนึงเธอเขาเยอะเย็นเชน้ำหวาน มีน้ำใด ให้บ่ไรเอาน้ำเอาก้อนซื้อ พุ่มกว่า
ผมเป็นข้าวกินหวาน หวานเจี๊ยบ เอากินน้ำก้อนเอากินน้ำหวานก่อน เฮ้ยกินนี่นะเฮ้ย
พอ บ่ไล่มาก่อน หมู่ได้ทุกคนเลย บ่ไล่มาคนแรกเลยโอ้ย
ของแซ่บด้วยเหรอ
สงสัยถ้าตะเฮิงก็ไปจักแล้วหมอนี่
นี่เด้อนี่เด้อพอเยอะน้ำหวานเด้อมากินเด้อ
เท่ามันนี่อ้อเหิงเติบได้ พรกินน้ำกินใน เออเย็นกินแล้วได้เย็นกินแล้วได้ จอกก็เอามาตัวเดียวเนาะ โอ้พาคอนกินน้ำกินใน
เดี๋ยวไม่เฮา
เดี๋ยวฉัน
ฮัลโหล
เป็นเลย
ตรงนั้นตรงนี้ก็หอนแดดย้อนหน่อยมั้ย
โกนนกปุทุกคน โกนนกจิ๊บบัวนี้นะเป็นห้างอมงคักเลย นี่ โกดมัน
แม่บอกใคร
สาวมันนี่เด้เดี๋ยวว่าจะไปแม่ค่ะแม่จะมีเข้าไปแล้วอาย นั่นได้มีไปพร้อมเข่าสั้นนะ
ฮ่า
เอาแล้วเขาเขาพูดจริงไปก็ไป
จับแล้ว
เที่ยวหลายคนมนอยู่ได้ทุกคนเลย มื้อนี้ตั้งลื่นว่านนี้เป็นทบหนึ่งเลยเมื่อวานนี้บ่มีลมจากดีนะ สงัดแดดป๊อดโต
หลีในว่านนะพี่ลึกเลย
โคตรฮ้อนเลยเมื่อวานนี้ทุกคน เออ
ตอนแรกนะขาส้มแต่ของมันเพน
โอ้การลงสามโมงก็จะจะไปละอื่นเมื่อวานนี้นะ หิวน้ำมาให้เขากินแน่นอนเอามาพี่
เก้าโมงสี่สิบปลายหนึ่ง
เอาเอาแม่เอาแม่เอาแม่เอา
แล้วละหายนี้ก็ทุกคนเลยลงหายไม่ต่อ เดี๋ยวซองหายบัดนี้ โอ้บอกผู้ไทยเพิ่นก็มีสมาชิกมาเพิ่มได้ได้ผู้ นะหลายคนละ
ให้กับน้อยหน้าผมม่อนนะ
<laughs>
เออเปิดเสียงน้อยนะ ตั้งมาแล้วไผ่จัดมาแล้วนะ เนี่ยคนนะ
ลุยบัดนี้ลงหายนี้บัดนี้
มีมือป้าดีหรือเปล่า เบิร์กันเขามีเคยนะลีได้ จับไปคือโอ้ยมีท่านเขาอะไรได้ได้หมดใช่ไหมเห็นอะไรเจ้า
โอ้ลมคักเลยมันนี่ บรรยากาศโคตรดี ลมพัดวุยวิววุยวิวเลย
ถ้ามามันเคยมันมีลืมแล้วนะ
โอ้ทางเตอร์ผมก็ทุกคนในกบสลานอยู่นะ อืมอืม โอ้ ทางเตอร์ผู้เกี่ยวอยู่ทางหลุมผู้กันนะ ทางผู้เราเป็นบ้านเขาเจ้าได้บ้านไส้พ้นสิมตัวนั้นนะบ้านเมืองหิน อ๋อลมคักเลยมันนี่ทุกคนนี่
คือแล้วบัดนี้เกี่ยวข้าวลมโหยโหย
อ้าวโอเคแล้วผ่านไปอีกไฮนึงทุกคน เอ้ โอ้บรรยากาศมันนี้เป็นแต่คือได้เกี่ยวข้าวทุกคนเมื่อวานนี้เสือฮ้อนโพดเมื่อวานนี้นะบ่มีลมวันนี้นะลมคักนะ ลมเย็นดีโจ้ย โอ้แมงมันทุกคนเลย แมงมันนี่นะ หลายได้ป้อแต่แต่ซ่าที่มันมาวันนี้นะนะทุกคน นะ แมงมัน เอาบ่ซัน เอาซะ นี่ เอาตัวนี้ก็
เรียกว่าไปเกี่ยวข้าวซอยผู้ว่าบุซัน
เอานานาตัวนี้สั้นเอาไหมตะกะเตนเนี่ยเอาแล้วเลยนะคุบปุ๊บเลย
สามที่ให้ผู้เอ็ดน้ำเสือดอกแล้วผู้เจ้าเอาความ
ขอซิ่ว สารพัน
เออ
ขอเที่ยววัน
ตั้งแต่ ลูกข่อยมันเจ้าข่อยตีกันนะ
แกเที่ยววันแล้วเพิ่นว่าขอซิ่ว
พากัน นำ
ทานโหจะตีนของตาเนี่ยเป็นงาม
ก็เดี๋ยวปั่นเดี๋ยววิ่งเออเดี๋ยวเจ๊
จะล่างลุงชอบว่าเขาใช้ลุกจะโดนอีร้อยกันว่ากิ้วลุงชอบว่าว่าคน
จะล่างเสียไปเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเขาแก้อุดรนะ ไอ้จอยนี่นะ
เพิ่นคุณเชื่อแล้วนะ เอามันถึง ไหนเหรอวะ
เขาไม่
คือก็คือ
แห้งได้ค่ะ แล้วลงไปเอาอัน ยาข้าวผู้เจ้า หลาย หลายคนข้าง
ลั่นทางไหนชอบ ได้ก็เอ้ยอะไรลั่น
ได้ลูกโดดแล้วเนาะยิ้มอยู่จะบินอยู่
เออ
จะลาใครเลย
เออ
จะได้ลูกเคยเดี๋ยวมู่จะเคยจะยิ้มอยู่
โย่ ได้ แหมไม่ได้ของจ้องมาได้เชียว เนี่ยลากับลา
เปิดจอกมาใส่นี่ชู
ลาสีอยู่ได้ทำไมเอานักแค่
โอ้เรียบร้อยทุกคนเลย
ได้ก็เอาป้องละพัน
หลายเหือเติบ
สิโน่ก็ได้ขึ้นเลยแนวนั้น
เก็บแมงมันเก็บแมงน้ำฝนขึ้นไปจี้พร้อมทุกคน จังแมงอย่างตัวนี้นะ ใส่แมงน้ำฝนแมงกามีง่ายตัวนี้ นะ โอ้ เรียบร้อยทุกคนเลยพ่อพักเทงแล้วปะนี้ ขึ้นไปหากินข้าวกินน้ำแล้วปะนี้ พอพักเทงละพอดีสิบเอ็ดโมง ครึ่งละ โอ้เรียบร้อยทุกคน เกี่ยวข้าวคือเก้าช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นป่า เข้าแล้วเข้าไปได้ทุกคนแล้วบัดนี้ก็แล้วเลยได้ทุกคนเลยหน้าคอยนี่ นี่เกี่ยวแล้วเข้ากลางนี่ก็คือสีแล้วเลยนะ
โอ้ย
ไปข้างโลกสุดบัดนี้
อื กับแมงน้ำฝนเฮาได้หลายเติบ ทีแรกก็ไม่ได้เอาเลยพอว่ามันเห็นหลายก็เลยเก็บเอาซิ เห็นดูเฮาดูเฮาก็เลยเก็บเอานะ ไปขึ้นมานี่ ขึ้นไป กินข้าวเทง พักเทงแล้วทุกคน ขึ้นแล้วบัดนี้ โอ้มื้อนี้ไข่แต่ มันอันนั้นทุกคนเลย ไข่แต่มันแดดแล้วก็เย็นเอากระเป๋าเพื่อใส่นะ กระตุกกันถือขึ้นละลานะบ่ เอาโคตรน้ำหวานขึ้นไปเอ็ดอันกระตุกน้ำ เอา ชาวไม่ใช่เพื่อประเทศนั้นมาโดนก้นแล้ววันนี้นะ ไม่ใช่ เฮ็ดเพิ่นนะ รับละ เถอะ รับละ เบิ่งเขาสาวจะรับบ่เฮ้ย มาโดนก้นแล้วนะ มาน้อยก็ซับตู้นนี่ เยี่ยมมังก้อนคบมันกินได้พอเด้กินง่ายไหม ขึ้นเฮาดังแล้วซ้ำ
โอ้กลิ่นหอมนะว่ามาม่อนเลยเฮ้ย
โอ้ขึ้นเลยได้
หยิบโบ้งมาได้มั้ยเฮ้ย
มาตัว
ตามห้องพอแม่มานี่
บักลุงผมบ่
งานยาว
จักติ๊กน้ำมันนะ
โอ้
ปลาอยู่คนละ
โหเอาตีนคีบคักแค่นี้กะ
กินน้ำมั้
อ่ะสิครับเพิ่
ทิ้งน้ำนี่ซะ
ปลาอยู่เหือพวก
ปลาจะลุมผู้ใด
อ้าว เดี๋ยวกินข้าวยากจะกินน้ำ
เออเขา
เอ้า
อันนี้เขากินวาวน้ำอูเย็นที่เขาว่า
น้ำอันนี้คือ
อืมเย็นอยู่
โอ้ ก้อยนอนเพียเพียน้อยพวกทุกคนเลย มีแกงไก่พร้อมได้
อืมเกี่ยวไก่
ตำมะฮุ่งพร้อม
อ่าแล้วแนวมันนี้นะ
อืม โอ้ ก้อยนอนเพีย
แม่เอิร์กขึ้นบนล้อกูเลย
อืมมีแล้วลืมเลย
ล้อกูเลยกว่า
เออ
นอนไป
ชิมก่อน ยิบเลยได้
เอ๊ะท่าเนี่ยมันมีแซ่บ
ซีมึงทุกคน
ท่า
อืมพักแล้วพักแล้ว
ตามมาห้องเราเสือ
มันกะ
อย่าเข้าแล้วแก
แกงมักฟักใส่ไก่ตัวนี้ก็
ไปเข้าละบ้า
ว่าเอาหรือว่าเขามีแดดไปเลย
อืม
อืมเป็ดแต่แซ่บ
เอาแม่ไปลองเอากูนะ
ไว้ป่ะไหม ยิบก่อนได้ทุกคนเลย อืมแซ่บละ อืม ปลาตกอันกลับกันนะ
ท่านได้ยายได้ยาย
อืม
ทางขวานนะ
อัน
แล้วเขาพูดมาแล้วไรมีเด็กโอยเออเด็ก
ก้อยลาบนี่ นี่มา จ่ายปลาข้าวพาน้ำบันนี้ ตำมะฮุ่งกัน
ได้บอสซื้อด้วยกระตุกนี่ได้พอ
มาตำหลังมูตลอดเลยนะ
เกี่ยว ยัดไม่ผัด
เอาแป้งมาก็ได้ละ
เอามาทางนี้ก็ได้นี่
ไม่ดี
เขาไม่ได้มากินบ้ากูไว้
ได้ละอันนี้นะ
อ่ะเอาพวกซีเอ้ย
จะผ้านะ
ซี
งานน่าจะวะ
ฮัลโหล
ผู้ไปนะพ่อละ
มาดู
อืมครับ
ตั้งกระตุกนี่ก็เต็มแล้ว
ของมีเอสต่ำต่ำจนมืดหน้ากระโตกต่ำพอมีเอามาเชื่อไล่เอาไหม
อืม มันโตนั้นโตต่ำๆนะมันซื้อโอ้ย
เออ นั่นหลังนี่นะ
เอสไปลืนหมู่กระยงอยู่เนาะ
มักเออ
เอาอะไร
มันมาคุณจะกินได้ที่เลยอันนี้
เอา
เอามาไหมซิเลอร์อันนั้นด้วยซะ
อืม
โคหมูแล้ว
แม่กระต่ายด้วยซะ
เป็นแนวนี้
อืมไปเชื่อแล้ว
ลาลาเอ้ย
บ่บ่
มาเด้อ
มาเด้อมาเด้อกินได้ละ
เกี่ยวนี่มีเบ้นี่มัน
ลากินแล้วบ่ ดินน่ะก็โทษมือบ่ซะ
อ๋ออันกินกันทุกคนเลยนะ
ไปฝึกก็ได้
เอาไปเชื่อกับพวกซีเดี๋ยวนี้นะ
มีทั้งแกงไก่มีทั้งนึ่งนึ่งมะโบบก็มีทุกคนแจ่วปลาแดะนะ
มาหน้า อีกะสีไหวตัดแบ่ง
นึ่งมะโบบแจ่วปลาแดะก็มีทุกคนเลยหลายคนก็ว่านนี้มื้อนี้นะ เมื่อวานนี้
เดินเอ๋มาย้ำมา
ห้าหกคน โอ้
มันมากใหญ่ยาอย่างเด็ด
ทำให้เขาอยู่ในบ้านไหน
มาได้ กินข้าวกินน้ำได้บ่นี่แม่ได้ซะ
ข้าวใช่ไหม
โคบ่
หลายทีเดียว
พักนี้มาหลายคน
อ๋อต่อ ผักกับกันทุกคนเลย
โบกได้กูอยู่ว่ามีกูนั่นน่ะจะได้ส่ง
ลาบซีนก้อยซีนแล้วก็มีทางเงินแกงไก่
มันมันใหม่มีทุก
หนึ่ง
กูไม่รู้มึง
ขมเลยนะ
มะโบบ
เออกิน
มันคือคืออะไร
พูดเดียว
คุยกัน
มันเป็นเรื่อง
เอาโบ้งนะนะได้
มาลินไม้กับก็มีเลยทุกคนนะ
หนักไม่อยู่ข้างหน้า
มาโบกครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ปักข้าวทอดมันตะเก้ามันคือแบบข้าว
เดี๋ยวมาไหม
มามา
เดี๋ยวนี้ไอ้ชมไปจอย
ย้ำไปก็ได้พอ ย้ำย้ำย้ำไปถู มา
ว่าแกงตับดำหงมือก็มึง
มืดประวันของเจ้ามี
ทำอืม
มืดได้
จะแล้วบ้านนี้ จิ๊บกี่หิวนอนตำข้าวปุ้นกินตำข้าวปุ้นก็เป็น
เอาหยับมาพี่ตำมาหุ่งนะ
อืม
มาซื้ออีกมันต้องปนเพื่อนนะ
มีห้อง
ไปพูดเลย
อืมเอา
ไม่ว่าเป็น
ได้แล้ว
ไม่ว่าเป็นไม่ได้นอนเลยบอกจิ๊บ
อืม
ยำเขาอีกกัน
ไม่ว่านอนน้อยนึงนะ
ยำยำไปมึง
เออนอนในเนาะ อะไรบ่มันจะมาคือพออ่อนอยู่บ้าน
มาดังเคยนี่นะขออนุญาตคือ
เรามีเยอะมากเลยเป็นวันนะ
ไปซ้ำเป็นว่า
ตอนนี้นะถึง
บอกเออมาเขามานี่
น่ะถูก
ยำเขาอีก
นะจำเขามา
ยำก็คือกระตุกตอนนี้คือถึงว่า
คือค่อยเหรอ
หน้าพอมันขนาดจับอยู่หันก็ถ้วยหนึ่ง
คือไปให้เลย
อืม
ขึ้นตาขึ้น บ่า
เดี๋ยว
ยังไปเปิดดูนะกิจกรรมหน้าเขา
ไอ้เหวานะ ที่แบกตำห้อง
โอ้ย
อืม
ที่แบกไปที่เราหน้าไปกลาง
ที่เสื้อตรงเงิน
เยอะเยอะ
คืนนะ หน้าไปแล้วก็คืนตำห้อง
นี่เราโผล่แล้ว
เสาฮักเอ้ยกันเถอะ
เยอะให้การยืมถึง
หมู่หมู่กับทีกันนะ
เราจะจ้าง จ้างแพงลูกกระดอโอ้โจบเงินก็อุ้ย
ไปตู้
แบบเขาอีง่ายนี่แหละเนาะ
จ้าง นี่เงิน เดี๋ยวดอกง่าย
ตำห้อง
ที่ถึงแล้วแต่
อะ
รถไฟเพิ่งอยู่ตีแล้ว
เอาสู่กับเสื้อนี่แล้วก็แบกไปตอนนั้น
อาอ่อนก็ไม่ได้กินจะเธอแหละมั้ย
กินแล้วก็เอากิน ยิบกินน้ำปิ้งไข่ล่าง
แบ่งก็ดี
อิ่มก่อนเลย
ห้อง
ต้นง่ายถึง
หน้าถ้วยนี่ก็แบ่งเอาไหน
แกงไก่นี่ทุกคนนะ
มุ่งไปทำเมื่อมันมือ
โอ้ได้หมูฟื้นไปนะไปแซวสิคุ้มกับกับหมาเพิ่นอันนั้น
ลงไปแล้วคุกคุกพ่อใช่ไหมคุกข้าวเรือข้าว
แค่นี้แล้วกันแซ่บแซ่บนึ่งมาโบกเลยนะตักเลยนี้แซ่บแล้วกัน
แค่กลุ่มเขาแล้วมันมีขวานมี
เป็นหอง
ยางอยู่จะว่ามันคุ้มแล้วมันเยอะเขาเอง
งาวฟาน
กันให้ดี
น้ำเอาไปคูดเบิ่งนะ
ฟานเป็นยังวะ
เอาไปคูดเขาเยอะไม่ได้ไม่น้ำไปแหลมนะคูดลุ่มน้ำ
ให้เต้ของเรา
ให้ช่วย
แต่แต่จะไม่เห็นที่ดูมันเนาะ
บ่อนี่แม่
ไปลงเกี่ยวข้าว
บ่อแคมโพนี่ตามที่อ่านเขาไม้งามกัน
เกี่ยวข้าว
อ้อยยังไงอ่ะ
สูงเนี่ยเขาหลังคือเกิดมา
ไม้ให้เต็กละเด็กอ้อนเลย
ก็จะง่ายเยอะมาหนองใหม่มาในนี้ก็มีนะเราผมก็ไหลในลมมันปั่นผู้กันนะ
สูงขึ้นมาตาม
เออนอนอยู่
บ่ชื่อหายเนาะ
น้ำนอนน้ำมันนอนตึ้งเรือลา
ปลาแบบนี้
ได้ปักมอนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาแบ่งเขาเพิ่งหมด
เอาไว้
ดูดของเขาเลยถูกปะ
มาเดินตลบไปเลย
มีที่เพจ
ตำหุ่งขายดีขนาดเลย
กิน
ลุงไม่ย่า
เอ๊ะแต่เลิกกินทำไม
งานทางหัวยา
เออไว้กินข้าวกิน
ดูมักบอกนั้นแบบ ไหลออก
ยังไม่ได้เลิกงาน
ได้อิ่มไหม
โอเคทุกคนเลย กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็พักผ่อนนะตอนนี้ก็พอลงละ พากันพักผ่อนแล้วก็ตื่นนอนมาแล้วก็พากันลงแล้วได้ เจ้าก็ลงก่อนละเอาก็สิลงก่อนนะวันนี้ก็ เอาและคลิปนี้ก็เสียไว้ช่วงนี้ก่อนทุกคนเลยลงไปตอนแรกก็สิไม่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกคนเลย เอาคลิปนี้ก็เสียไว้ช่วงนี้ก่อนทุกคนยังไม่ได้ขึ้นป่าเลยเกี่ยวข้าวแล้วปั้นข้าวแล้วผู้แรกสิได้ขึ้นป่าปกติเขานะ เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันปกติอยู่ทุกคนเฮาก็ เฮาป่าก็ยังคันๆขืนอยู่แบบเข้าหน้ามันยังมีแล้วทุกคนเลย เอาคลิปนี้ก็เสียไว้สำหรับก่อนขอบมุกใจคนที่มาติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้กันตลอดมาทุกคนเอาไว้สำหรับก่อนคลิปนี้